อะไรที่เหมือนคนอื่นเขาจะไม่ดัง นะครับแล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นการเปิดตัวในครั้งนี้ครับผมคิดว่าทาง Stallion เองก็ดีนะครับ ทางตึกใบหยกเป็นตึกที่สูงสุดในประเทศไทยนะครับ ก็จะได้ ทำประชาสัมพันธ์กันนะครับให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ผล จากการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ได้ไปโชว์ในงาน บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนชั่นมอเตอร์โชว์นะครับซึ่งจะมีตั้งแต่วันที่ 26 มีนานะครับถึงวันที่ 8 เมษายนนะครับ 14 วันด้วยกันเป็นงาน ใหญ่ระดับโลกนะครับฉะนั้นผม ขอสนับสนุนนะครับทั้งนักขี่นะครับที่ประสบความสำเร็จแล้วคัดเลือกมาได้นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ถือว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นแชมป์ไปนะครับ ถือถ้าอย่างนี้เราก็สบายใจส่วนเงินรางวัลใครจะได้มากได้น้อยนี่ก็ อยู่ที่ความสามารถและอยู่ที่โชคนะครับเพราะว่า ผมดูจากรูปเมื่อกี้แล้วนี่การขับขี่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องใช้พละกำลัง เหมือนการแข่ง ผมคิดว่าจะยากกันในสนามแข่งขันอีกเพราะเราใช้ กำลังข้อมือแล้วก็ร่างกายแขนดึงรถขึ้นไปเพราะอยู่ดีจะขี่จะไม่ขึ้นนะต้อง